มาถวายณวัดเกต แห่งนี้ สักเคกาเมจารูเปสิคาราตเทจันตริเควิมาเนทีเปรเทจะคาเมตรุอนาคาหาเนเคหวัตุมุเขเต โอมาเจยันตุเทวาทลทลวิสเมยคคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิสวัจนัง สาธโวเมสุนัน ตุธรรมสวนกาโรอายัมปทันตาธรรมสวนกาโร อายัมปทันตา อาขออัญเชิญเราเทวดาเจ้าทั้งหลายพระอินทราชาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินมีพญาอินทร์พญาพรหมคนเป็นเขาเป็นประธานกับทั้ง ภูมิสถานเจ้าทีกับจิตทันตาสุมิเกที่อยู่ไกลและอยู่ไกลเชิญท่านเสด็จลงมาอวยพรให้คณะของคุณตาลี่มีความเป็นอยู่อย่างสุขสบาย พร้อมทั้งอานุภาพพลานุภาพของอิทธิฤทธิ์ของหลวงพ่อใหญ่นี้จงมาปกปักรักษาคุ้มครอง เอาครอบครัวของคณะคุณตามพร้อมทั้งบริวารในครอบครัวจงมีความเป็นอยู่สุขทุกคืนวันด้วยก็ข้าเถิดก็เรียกว่าที่เราครอบครัวมีความอยู่ดีเป็นดีสุขเจริญนะครับ ก็ไปต่ออยู่เลย อาพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังสรณังคัจฉามิธัมมัง อายุวัฒนังเตชีวิตังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังสรณังคัจฉา มิ อันดับต่อไปก็จะได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญธรรมดาขวัญขวัญนี้มีคุณค่าเหนือขนาด